ช่วงสัปดาห์ที่แล้วมีการตั้งคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริง โครงการส่งเสริมการเปลี่ยนเมล็ดพันธุ์ข้าวปี 2566 นะครับงบประมาณเนี่ยกว่า 1,000 ล้านบาท เพราะว่าอาจจะเข้าข่ายการทุจริตนะครับ หลังจากที่มีผู้ร้องเรียนว่ามีการไปเบิกจ่ายเมล็ดพันธุ์เกินสิทธิ์ที่เกษตรกรได้รับ และเกษตรกรที่มีชื่อก็กลับไม่ได้รับจริง คุณไพฑูรย์ นุรพันธ์ได้ไปฟังเสียงสะท้อนแล้วก็ความรู้สึกบางส่วนของชาวนาที่ได้เข้าร่วมโครงการนี้มาครับ
พอดีเลย
เมล็ดพันธุ์ข้าวจากกรมการข้าวคือเมล็ดพันธุ์ที่พานีศรีจำพลัง ชาวนาในอำเภอกุชินารายจังหวัดกาฬสินธุ์เชื่อมั่นว่ามีคุณภาพดีกว่าพันธุ์ข้าวที่ตัวเองเก็บไว้ เพราะไม่มีเศษหญ้าและแทบไม่มีเมล็ดพันธุ์ข้าวอื่นปลอมปน เธอนำมาหว่านกล้าเพื่อเตรียมปักดำในที่นา7 ไร่ พานีบอกว่าเธอเข้าร่วมโครงการส่งเสริมการเปลี่ยนเมล็ดพันธุ์ข้าวกับศูนย์ข้าวชุมชน โดยนำข้าวเปลือก 54 กิโลกรัม ไปแลกเมล็ดพันธุ์ข้าว 50 กิโลกรัม ส่วนพื้นที่อื่นจะเป็นการซื้อเมล็ดพันธุ์ราคาถูก เธอมองว่าโครงการแบบนี้ช่วยลดต้นทุนการผลิตให้กับชาวนา และอยากให้ทำโครงการต่อเนื่องทุกปี แต่ต้องกระจายเมล็ดพันธุ์ให้ถึงมือชาวนาในวงกว้าง และไม่อยากให้โครงการดีๆแบบนี้มีปัญหาทุจริต
ทางกรมการข้าวหรือพวกอะไรทางเกษตรกรอธิบดีอะไรนี่ต้อง อยากให้เข้ามาถึงจริงๆนะคะมาถึงชาวนาจริงๆ ก็ต้อง ให้มาดูให้ จริงจังแบบว่ามันโอเคไหมพวกที่ไปเอาข้าวพันธุ์ จะได้มีข้าวที่ ราคาดีๆจาก เจ้าหน้าที่เพื่อช่วยลดต้นทุนในการทำการเกษตรนะคะ
แล้วก็ส่งมาถึงมือ
ใช่ส่งตรงมาถึงมือสมาชิก ศูนย์ข้าวหรือชาวนาเกษตรกรของเราจริงๆค่ะ
เช่นเดียวกับประธานศูนย์ข้าวชุมชนตำบลสะพังทองอำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์ที่บอกว่าเขาและสมาชิกเกือบ 20 คนก็เข้าร่วมโครงการนี้เขาเพิ่งทราบข่าวว่ามีผู้ร้องเรียนว่าโครงการนี้เบิกจ่ายเมล็ดพันธุ์เกินสิทธิ์ที่เกษตรกรได้รับและเกษตรกรที่มีชื่อรับเมล็ดพันธุ์กลับไม่ได้รับจริงรวมทั้งอาจมีผู้ที่ได้รับเมล็ดพันธุ์แล้วนำไปขายต่อไม่ได้นำไปเพาะปลูกจึงอยากให้กรมการข้าวเร่งรัดการตรวจสอบเพื่อให้โครงการนี้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อชาวนาจริงๆ
กังวลอยู่ครับ เพราะว่าบางเกษตรกรที่เอาเมล็ดพันธุ์ไปนะ อาจสิบ่ได้ไปหว่าน อาจสิเอาเมล็ดพันธุ์นะ ไปขายอย่างซี้ครับ ก็กังวลอยู่ เพราะว่าเอาไปใช้บ่ถูกจุดนะครับ สำหรับ เพราะว่าเกษตรกรบางคนก็ อยากได้เมล็ดพันธุ์ส้มสีตายก็บ่ได้นะครับ เพราะว่า คนบางกลุ่มสวมสิทธิ์เข้าไปนะครับ ก็กังวลอยู่ครับในจุดนี้ครับ
เราก็อยากให้มีการแก้
แม่นครับ ให้ทางกรมช่วยแก้ไขในจุดนี้
ก่อนหน้านี้นายณัฐกิจของทิพย์อธิบดีกรมการข้าวสั่งตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงโครงการส่งเสริมการเปลี่ยนเมล็ดพันธุ์ข้าวปี 2566 งบประมาณกว่า 1,000 ล้านบาทเนื่องจากอาจมีการทุจริตโดยกำหนดสรุปผลภายใน 15 วันหากพบหลักฐานว่ามีเจ้าหน้าที่กระทำผิดก็จะดำเนินคดีตามกฎหมายทันที มีรายงานว่าการตรวจสอบในช่วง1สัปดาห์ที่ผ่านมาพบว่าปัญหาส่วนใหญ่เกิดขึ้นในพื้นที่ภาคอีสานและมีคำสั่งย้ายผู้อำนวยการศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าว 5 แห่งเพื่อเปิดให้มีการตรวจสอบการกระทำผิดของเจ้าหน้าที่รัฐที่เกี่ยวข้องรวมทั้งเพื่อให้การรวบรวมพยานหลักฐานทำได้อย่างรวดเร็วและรัดกุมไพฑูรย์ ธุรพันธ์ ThaiPBS รายงาน